ไอ้นี่นี่เอามาแค่คำเดียวพอนะ
เออ
ลองพูดไอ้นี่สิ ป๊อกลองพูดดิ ป๊อก
ป๊อก ป๊อกมาแล้วหรือ
อะไรวะน่ะ
มาหรือ
เราเป็นประโยคเลยคำนี้เราได้แล้ว
อ่า
ลองเปลี่ยนเป็นป๊อก ผัวอ้อย ทำไมอ่ะ คนมีพระคุณช่วยเราได้นะ
ใช่ คุณพระคุณอาจจะช่วยเราได้ก็ได้เออ
อ๋อ ป๊อก ป๊อก กลัวอ้อย
ป๊อกอะไรนะ
ป๊อกกลัวอ้อย
อ๋อนี่เขากลัวกันอยู่เหรอ
เขากลัวกันอยู่
บาสกวนตีน
อ้าว ใครเป็นใบ้วะ
ไม่มีแล้วมึงพูดได้ยัง
เอาไม่มีละ
พูดได้หรือยัง
เอาหายแล้วดิวะ
หายแล้ว
หายแล้วคุณหมอฉันหายแล้วไม่ใช่
หายแล้วโอ
เฮ้ยดีใจ้ด้วยดีใจด้วย
ค่ะ